ก่อนนะฮะก็เลือกเปิดก่อนนะฮะหมายเลขใดครับ
เอาหนาเบอร์9แล้วกันครับ
เบอร์9นะฮะออกมานะครับเจออะไรหรือไม่นะครับเป็น
ขอบคุณพี่ คำอื่นไม่ต้องสนใจเลยเอาคำนี้
คำว่า
พ่อปิดแซเหลียง
พ่อปิดแซ่เหลียง
ครับ จริงๆประโยคเต็มๆของมันเนี่ยเป็นภาษาฮกเกี้ยนนะครับ ก็คือเทียนกี้ แซยี่ พ่อปิดแซเหลียงความหมายของมันก็คือว่าฟ้าให้หวีมาเกิดแล้วทำไมต้องให้จูเก๋อเลี่ยงมาเกิดด้วย เห็นแค่นี้ฮะคือมันเป็นประโยคที่ชัดเจนที่สุดคนที่พูดคำพูดนี้เนี่ย
คือ
เป็นบรรพบุรุษของผม
มาอีกแล้ว
ครับผม
นะฮะรู้สึกว่านี่บรรพบุรุษช่วยไว้เยอะนะฮะ
เป็นคนที่เขาถูกหลอกก้นจงแต่งเติมให้เป็นคนขี้อิจฉา ผู้ชายคนนี้เป็นนักรบนักรัก นะครับคือรบก็เก่งวางแผนกลยุทธ์เป็นทั้งบุญทั้งบู๊ที่สำคัญแฟนสวย
ครับ ครับ
อธิบายมาชัดเจนขนาดนี้แล้ว
ครับ
อย่าเสียเวลาอยู่เลยครับ ผมขอ ชี้ชัดเลยครับ
มาแล้วครับโอ้โห ชี้ชัดนะครับ กล่าวถึงตัวละครตัวใดครับ
จิวยี่หรือโจหวีครับ
จะใช่หรือไม่ใช่นะครับ นี่คือผลนะครับ จะได้ชี้ชัดต่อไปหรือว่าจะหยุดชี้ชัดไปชั่วครู่กับต่อนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ แต่มาดูกันเต็มๆเลยดีกว่านะฮะว่าทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะคืออะไร ก็ส่งผลตรงนี้นะครับคุณชัชวนันท์ทำสำเร็จแล้วครับผ่านเข้ารอบครับ
ภาพจิ๊กซอว์ที่เห็นนี้คือหน้าแรกสุดของสามก๊กฉบับวณิพกตอนจิวยี่ผู้ถมน้ำลายรถฝาซึ่งหมายถึงการที่จิวยี่วางแผนทำร้ายขงเบ้งถึง3ครั้งแต่สุดท้ายต้องมาเสียท่าถูกขงเบ้งซ้อนกลจนต้องกระอักเลือดตาย ซึ่งมีการถกเถียงกันว่าความจริงทางประวัติศาสตร์แล้วจิวยี่กับขงเบ้งน่าจะเคยพบกันเพียงครั้งเดียว และสันนิษฐานว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคระบาดแทนที่จะกระอักเลือดตายแบบในวรรณกรรม
คือคุณสมบัตินะฮะ คำถามนะครับ ถามว่านี่คือคุณสมบัติของตัวละครที่ชื่อว่าอะไร คุณตรีภูมินะฮะจะได้สิทธิ์ในการเลือกเปิดก่อนเชิญครับหมายเลขใดดีครับ
หมายเลข6ครับ
ออกมาเป็น ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ Red Cliff
จำกัดวงได้พอสมควร
Red Cliff นี่คือ
เลดคลิปนี่คือศึกเซ็กแพ็คมีทั้ง3ก๊กเลย
ทั้งหมดเลย
ครับทั้งหมดเลย
แล้วที่ว่าจำกัดคนได้พอสมควรนี่คือ
คือ
เลือกจากอะไร
มันออกมาไม่ทุกตัวไงครับคือแต่ละก๊กอาจจะออกมาสัก 2-3 ตัว
อ๋อ
ครับ ขอตอบครับ
ขอตอบเลยนะครับโอ้โห
ครับ
มา ตอบว่า
ขงเบ้งครับ
และนี่คือผลนะครับ มาตอบนะครับ แล้วก็ ผิดครับ ไม่ใช่แล้วนะคุณกิติพัฒน์ยิ้มออกเลย หมายเลขใดดีครับ
เบอร์ 4ครับ
เอาละครับออกมาคุณสมบัตินี้คือ อายุน้อยกว่ากวนอู อายุน้อยกว่ากวนอู
ขอไว้บอร์ดครับ
ขอไว้บอร์ดเชิญเลยครับ
โจโฉตัดออก โจโฉอายุเยอะกว่าเล่าปี่ตัดออก เหลือซุนกวน เตียวหุย จูล่งจูล่งนี่ผม ไม่แน่ใจว่าเขาอายุน้อยกว่าหรือว่ามากกว่ากวนอู นั่นผมขอตัดจูล่งออกไม่เอา ผมนึกถึงตัวละครเอกที่มีอยู่ในโปสเตอร์หนังของเลดคลิปอะครับ มีกูจุนก็คือจูล่งมีกำเหลง แล้วก็เป็นเสี่ยวเกี้ยว ซุนฮูหยิน เตียวหุยไม่มี ขอตอบครับ
ขอตอบนะครับหมาห้า เอาละครับ
เสี่ยวเกี้ยวครับ
อันนี้ผลนะครับตอบนะครับ แล้วก็ ผิดครับ ไม่ใช่ครับคุณตีภูมิอีกครั้งนะฮะ
เบอร์ 1ครับ
เบอร์หนึ่งนะครับ อยู่ในจกก๊กครับ
ถ้าผมตอบผิดเนี่ย
ฮะ
เขาตอบถูก คืออายุน้อย กว่ากวนอูอยู่ในจ๊กก๊กตอนนี้มี2ช้อย แต่ผมขอ อ้างอิงในฉบับมาตรฐาน
กับคือ ฉบับ
พระยาพระคลัง นะครับ
เจ้าพระยาพระคลังหน
ในฉบับพระยาพระคลังหน เมื่อตัดขงเบ้งออกไปแล้วเหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวเลย
ครับ ขอตอบครับ
ขอตอบนะครับเอาละครับ เชิญครับ
คนคนนี้เนี่ย เป็น คือผมขนานนามคือท่านยาขอบขนานนามเขาว่าคนชั่วช้าผู้น่ารัก นะครับคือเป็นคนที่คิดอะไรพูดอย่างนั้นนะครับปากไม่มีหูรูด นะครับ เป็นน้องนุชสุดท้อง
ครับ
นะครับในการ คำสาบานในส่วนท้อง นะครับ ขอตอบเตียวหุยเอ็กเต็กครับ
เอาละครับจะใช่หรือไม่ใช่นี่คือผลนะครับ ตอบนะครับ ตอบนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เอาละครับออกมานะครับเป็น หนึ่งในผู้ร่วมสาบานที่สวนท้อโอ้โห เอาละครับมาที่3นะฮะอายุน้อยกว่าเล่าปี่ และสุดท้ายนะครับที่ไม่มีใครเลือกไปหมายเลข5นะครับเป็น โดนฆ่าตาย เอาละครับก็ส่งผลตรงนี้นะฮะในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จนะครับเป็นเขานะครับคุณตรีภูมิ
ชายผู้สูงประมาณ5 ศอกศีรษะเหมือนเสือจักษุกลมใหญ่คางพองโตเสียงดังฟ้าร้องกริยาดังม้าควบนี่คือลักษณะของเตียวหุยหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่และกวนอูซึ่งทั้งสามร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันเรื่อยมาจนครั้งที่เขาเตรียมทัพจะไปแก้แค้นแทนกวนอูแล้วสั่งลงโทษหอมเกียงกับเตียวตัดที่เตรียมการไม่ทันทหารทั้งสองจึงลอบเข้ามาฆ่าเตียวหุยขณะเมาหลับและนำหัวไปสวามิภักดิ์ซุนกวนทำให้เล่าปี่ตัดสินใจบุกนอกก๊กในศึกอีเหลงนั่นเอง
กลับเข้าสู่การแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ในเรื่องของสามก๊กนะฮะรอบนี้เป็นรอบตัดสินนะครับว่าใครจะได้เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะฮะคุณชัชวนันท์นะครับอยู่ที่ท่านของเครื่องซักผ้าอิมาเฟกครับ คุณตรีภูมินะครับอยู่ท่านของสกอตร้อยครับ และพิธีกรนะครับอยู่ท่านของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างครับ ผู้ที่เข้ามาก่อนคือคุณชัชวนันท์นะครับจะได้สิทธิ์ในการเลือกชุดคำถามก่อนนะฮะเครื่องดื่มตราช้างชุดที่เท่าไหร่ครับ
ขอเป็นเครื่องดื่มตราช้างชุดที่3แล้วกันครับ
ชุดที่3ครับเชิญครับ นี่คือรอบตัดสินแล้วนะครับชุดที่3คำถามสีเหลือง คำถามนะครับ ถามว่า ในเรื่องสามก๊ก มีตัวละครที่บังเอิญกินเนื้อมนุษย์เข้าไปอย่างไม่รู้ตัว แต่ ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว ตัวละครที่ว่านั้นคือใครและใครเป็นคนที่ทำเมนูเนื้อมนุษย์นี้ให้กินครับ
มาถึงศึกครั้งสำคัญแล้วครับระหว่างสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แผ่นดินมังกรอย่างคุณชัชวนันท์และคุณพลผู้รอบรู้เรื่องสามก๊กอย่างคุณตรีภูมิใครจะคว้าชัยในสมรภูมิครั้งนี้สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ